ย คงไม่มีใครได้ยินเสียงเรากูก้องหลับเนาอยู่คนเดียวสุดตรม เสียงไพรในป่าตาดฝ่าสายลม ดังระทึกครึกโครมสร้างซึ้งอุรา ยังคิดถึง
เรื่องเพลงหวานเพลงเร็วการันตีอยู่แล้วว่าร้องได้ดีแบบสบายๆนะคะ แต่อีกมุมที่แทบไม่เคยเห็นเลยก็คือพี่เด่นชัยสายสุพรรณคนนี้นะคะ แทบไม่เคยร้องเพลงโห่มาก่อนค่ะ เพราะไม่ไม่มีอัลบั้มเพลงโห่มาก่อนด้วยนะคะ และเคยร้องก็เพียงร้องเล่นๆตอนเด็กๆก่อนเป็นนักร้องเท่านั้นเอง เพราะว่าได้ฟังอยู่บ่อยๆนี่ก็เลยจะเป็นครั้งแรกค่ะที่เด่นชัยสายสุพรรณได้โชว์น้ำเสียงและลีลาโห่แบบจริงจังบนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนให้คุณผู้ชมฟังแบบเต็มๆเลยละค่ะ
พวกเราบ้านนาเหล่าบาไม่เคยเผาวง คำมาตั้งวงนั่งกงเล่าโรงปลวกคอ
ส่วนคนนี้ค่ะเพลงโห่เพลงรำวงบอกว่าจัดให้เลยพี่ถนัดอยู่แล้วนะคะแฟนลูกทุ่งก็จำได้พี่ทีเด็ดเพชรบ้านนาค่ะตอนนี้มาร้องเพลงโห่เจ้าตัวเลยบอกว่าขอที่เธอเรียกชื่อใหม่ไปเลยได้ไหมพี่ชื่อว่าเจี๊ยบไมค์สุพรรณแล้วนะคะชื่อนี้ไว้สำหรับร้องเพลงโห่โดยเฉพาะเลยและที่สำคัญมีเพลงโห่ก็ต้องเจอคนนี้ด้วยราชินีเพลงโห่อรชรอโนชาแม่บอกว่าด้วยวัยที่มากขึ้นเสียงแม่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะโห่ได้ไม่แหลมคมเหมือนเก่าแต่บอกเลยว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะแถมอยากให้คนรุ่นใหม่สานต่อด้วยเพราะเพลงแนวนี้หาคนสืบทอดยากจริงๆคุณผู้ชม
เขียวเขียวต้นข้าวกลางพื้นพรม มีค่ะมีค่ะอยากเรียนอยากเรียนแต่ว่าพอพอบอกว่า
มาเจอจริงๆก็
โอเคเอาเอาอย่างนี้ก่อนเริ่มต้น เฮ้ย เฮ้ยเขาทำไม่ได้
ไม่ได้ คือทำไม่ได้ก็ถอดใจถอดใจ
ค่ะเพราะว่าพิธีโหมมันมีออกจากปากออกจากคอแล้วก็ขึ้นนาสิก
คลาสสิกใช่
นาสิกเนี่ยมันบางคนก็ทำไม่ได้ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ทำไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันก็ มันยากต่อการ ต่อการฝึกซ้อมเรียนรู้อะไรเนี่ย
ฝึกซ้อม ค่ะ
แต่จริงๆก็ถ้าถ้าถ้าใครมีใจรักถ้าตั้งใจมันก็ได้
ใช่ ค่ะ
คือได้พื้นฐานไปก่อนอืมเสียงเพลงละ
มันก็คือเสียงเพลงชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
อ่า มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม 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 มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
นอกจากจัดเพลงโห่ให้แล้วนะคะงานนี้ยังท้าทายคุณแม่อีกนิดหนึ่งให้ร้องเพลงโห่เนี่ยอาจจะธรรมดาเกินไปแต่ว่าเรื่องลูกทุ่งแท้แม่อรชรบอกว่าไม่ได้ร้องมานานมากแล้วนี่จะเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ร้องที่สารพันลั่นทุ่งบางเขนพิสูจน์กันไปเลยนะคะว่าไม่ได้เจ๋งแค่แนวทางเดียวอย่างแน่นอนเจอกันบ่ายสามโมงตรงวันพรุ่งนี้หน้าจอเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่รักแล้วมองทำไม